โอ้โหสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณดูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่กิ๊กครับ
ขอพบกับรายการ
กิ๊กดูสงคราม
กิ๊กดูสงครามเพลง โอ้โห
วันนี้เราคึกคักเป็นพิเศษครับเพราะว่าเรามาเจอท่านผู้ชมแบบไม่ใช่แห้งๆเป็นการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเลยนะครับ
ครับ เราไม่ได้ถ่ายทอดธรรมดานะครับมีการร่วมโหวตจากทางบ้านด้วย
ใช่แล้วครับ
นะครับคะแนนจะเอาไปร่วมกับคะแนนกรรมการนะครับรอบนี้เป็นรอบเรียกว่ารอบรองชนะเลิศนะ
ครับ โอ้ลองแล้วคือใครชนะรอบนี้ขึ้นไปรอชิงเลย
รองชนะเลิศ ครับได้รับเงินรางวัล 50,000 บาทจาก
จาก
มาม่า
โอ้โห
แล้วก็เข้าไปสู่รอบชิงนะครับซึ่งรอบนั้นนะครับจะไปรอชิง 500,000 บาทจากมาม่า
อย่างที่บอกไว้ครับวันนี้เป็นรอบพิเศษเพราะฉะนั้นจะเป็นการถ่ายทอดสดท่านผู้ชมจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งของกรรมการได้กรรมการเรามี5ท่านเหมือนเดิมแต่เราจะมีคะแนนจากท่านผู้ชมที่จะเป็นการตัดสินว่าทีมไหนอำเภอใดจะเข้าไปสู่รอบชิงได้
ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ
โดยท่านผู้ชมสามารถโหวตมาที่หมายเลข 4777222 ง่ายๆก็คือ4ตอง7ตอง
ใช่นะฮะก็พิมพ์มา
2 แล้วก็ส่งเมสเสจมาที่เบอร์นี้นะครับ4 ตอง7ตอง2ถ้าพิมพ์ทีหนึ่ง
ครับ ก็เชียร์เกาะสีชัง
กดทีหนึ่งปั๊บเกาะสีชังได้1คะแนน
นะฮะ
ถ้าพิมพ์ที2ส่งมาปั๊บ
เป็นพระนครศรีอยุธยานะฮะ
อำเภอพระนครศรีอยุธยาได้1 คะแนนท่านฟังแล้วท่านรู้สึกว่าทีมไหนร้องดีลีลาเยี่ยมก็กดเข้ามานะครับ
ครับ
50สายแรกที่โหวตเข้ามาจะได้รับ
ครับ นี่ครับเป็นเสื้อยืดกิ๊กดู๋นะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงนะครับนี่จากทางรายการของเรา
เป็นเครื่องหมายรายการเลยข้างหลังก็เป็นสโลแกนของเรานะครับสามัคคีชุมชนครับ
แล้วก็เป็นเพลงด้วยเป็นเพลง
ถึงจะเป็นสงครามแต่ก็เป็นความสามัคคีของชุมชนนะครับ
ใช่ใช่ใช่นะฮะ
วันนี้อย่างที่บอกไว้แล้วนะครับมาถึงรอบนี้เนี่ยผู้ที่ผ่านเข้ามาเป็นอำเภอที่ปราบมาหลายอำเภอแล้ว
เข้ามาถึงรอบนี้แล้วไปพบทีมแรกก่อนแล้วกันนะฮะ
ใช่ครับ ทีมแรกนี่เรียกว่าเป็นโอ้โหสุดยอดฝีมือทั้ง 3คนเลย
สุดยอดฝีมือใช่แล้วจากอำเภอเกาะสีชังครับ
จังหวัดชลบุรี
อำเภอเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีสามสาวพลังแกร่งจากเมืองน้ำเค็มออกตัวด้วยความแรงมาด้วยคะแนนที่สูงสามารถทำคะแนนได้50คะแนนเต็มจากคุณเพนในรอบแรกและยังย้ำชัยชนะในรอบต่อๆมาจุดมุ่งหมายเดียวเพื่อชุมชนกับการซื้อน้ำเข้าวัดจุฑาทิพย์ที่เกาะสีชัง
ทีมเกาะสีชังของเราเนี่ยถ้าเราได้แชมป์มานะคะ เราก็จะเอาเงินรางวัลเนี่ยซื้อน้ำเข้าวัดจุฑาทิศนะคะเพราะว่าวัดต้องการน้ำมากเลยนะคะถ้าหน้าแล้งเนี่ยจะไม่มีน้ำค่ะแต่ว่าเราต้องเอาน้ำมาจากฝั่งเนี่ยมาใส่บ่อไว้คือลำบากตรงนี้ค่ะ
เกาะสีชังของเรามีแต่น้ำเค็มล้อมรอบอะค่ะก็ซื้อน้ำเข้าวัดก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามีทั้งงานบุญงานศพงานบวชทุกคนต่างทุกงานก็มาใช้น้ำในวัดนะคะโอเคพวกเรารวมใจซื้อน้ำเข้าวัด
ของเกาะสีชังของเราเองค่ะ
บอกไปแล้วว่า500,000จะไปทำอะไร
ครับจะไปซื้อน้ำเข้าเกาะคือน้ำที่อื่นเขาน้ำเยอะแต่น้ำจืดเรามีน้อยหรือไงครับ น้องปุ๋ยครับ
มีแต่น้ำเค็มล้อมรอบอะค่ะ
น้ำเค็มล้อมรอบ
น้ำจืดหายากมากค่ะ
จะไปไว้ที่วัดก่อนให้ทุกคนได้ใช้นะฮะ
เอาฝั่งนู้นเลยฝั่งคุณ
นี่คืออำเภอเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีนะครับและคู่แข่งที่จะมาชิงกันเข้าไปสู่รอบสุดท้ายนะครับก็คืออำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดอยุธยาครับ
อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพลังกรุงเก่าที่คว้าชัยมานักต่อนักสองหนุ่มกับหนึ่งสาวหัวใจเพชรพร้อมที่จะมาชิงชัยกับทุกทีมมุ่งสู่เป้าหมายของชุมชนเพื่อห้องสมุดประชาชนชุมชนวัดสามวิหาร
ถ้าชนะได้เงินรางวัล 500,000 บาทนี้นะคะพวกเราจะนำมาซ่อมแซมแล้วก็พัฒนาห้องสมุดประชาชนชุมชนวัดสามวิหารนี้นะคะการให้เงินทองเนี่ยมันอาจจะหมดไปโดยในไม่ช้าแต่ว่าถ้าเราให้ความรู้ ความรู้นี้จะติดตัวแก่ท่านที่มาใช้บริการ อยุธยาสู้สู้เฮ้
พระนครศรีอยุธยาครับ เชิญ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
สวัสดีผู้ชมเรียกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นคู่ต่อสู้ที่ถือว่าสูสี
สมน้ำสมเนื้อ
ต่างคนต่างปราบมาหลายอำเภอแล้ว อันนี้จะไปทำห้องสมุด
ห้องสมุดก็
ห้องสมุดที่ไหนที่โรงเรียนไหนหรือยังไงครับ
เป็นห้องสมุดชุมชน
ห้องสมุดชุมชน
ก็ดีนะที่เขาบอกว่า
ของวัดสามวิหาร
ที่เขาบอกว่าเงิน 500,000 เนี่ยเอาไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็ใช้หมดแต่ให้ความรู้เนี่ยมันจะไม่มีวันหมด
ไม่มีวันหมด
แต่ถ้าฟังผมนะครับไปซื้อน้ำใส่เพราะว่าที่นี่ไม่มีน้ำใต้ดินไง เอาจริง
ๆขุดน้ำบาดาลอะไรไม่ได้
ขุดน้ำบาดาลได้ไหมไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้นะครับ
จึงต้องไปซื้อน้ำมาใส่ที่วัดเนี่ย
คือต่างฝ่ายเราก็เห็นด้วยว่าอยากให้ได้รางวัลไปทั้งคู่เลยนะครับเอาอย่างนี้วันนี้เป็นการถ่ายทอดสดนะครับผมเชื่อว่านอกจากท่านผู้ชมทั่วทั้งประเทศแล้วก็ยังมีกองเชียร์ของแต่ละอำเภอที่รออยู่ที่อำเภอของตัวเอง
ใช่
อ้าวอย่าให้สีชังลองฝากบอกไปที่อำเภอที่อยากจะบอกอะไรครับ
คะแนนโหวตคะแนนโหวต วันนี้เกาะสีชังมาเชียร์อยู่ตรงนี้2 ล้านกว่าคนนะครับ
ผมเห็นแล้วล้านหนึ่ง
ครับ
อ๋อ2 ล้านซ้อน
2 ล้านซ้อนกัน
2 ล้านซ้อนกัน
ไอ้ขอคะแนนโหวตทางบ้านเร็วเร็วเร็ว
ค่ะทางเกาะสีชังนะคะ ทางบ้านถ้ากำลังชมอยู่ตอนนี้นะคะ
ให้โหวตเข้ามา
ช่วยโหวตเข้ามาเยอะๆนะคะไม่ว่าจะแค่เกาะสีชังหรืออะไรนะคะ คือทุกที่ในทั่วประเทศไทยเนี่ยค่ะช่วยกันโหวตเข้ามานะคะ
ครับ
ชอบทีมไหนหรืออะไรช่วยโหวตด้วยนะคะ
ทีมเราสิทีมเราสิ ทีหนึ่งทีหนึ่ง
ค่ะ
ทีหนึ่งทีหนึ่งพิมพ์ทีหนึ่ง
พิมพ์ทีหนึ่งนะคะ 4 7 7 7
2 2 2
ทีมเกาะสีชังนะคะ
มาถึงทีสองบ้างอยุธยาครับใครเป็นตัวแทนดีอ่ะบู
ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ชมรายการกิ๊กกระดูแล้วชื่นชอบในทีมของพวกเรานะครับก็ช่วยโหวตนะครับกดพิมพ์ที่2นะครับกดเข้ามาที่4ตอง7ตอง2นะครับเพื่อน้องๆห้องสมุดชุมชนของเราด้วยนะครับ
เอาละ
ต่างฝ่ายต่าง ต่างฝ่ายต่างหน้าช่วยเหลือก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับท่านเป็นเหมือนกรรมการครับสามารถโหวตเข้ามาได้ทั้ง2ทีมครับช่วงหน้าเราจะเริ่มยกที่1ในกิ๊กดู๋สงครามเพลงถ่ายทอดสดครับเดี๋ยวมาครับ
สนับสนุนโดยมาม่าหมูสับต้มยำน้ำข้น กรุงศรีเฟิร์สช้อย ข้าวเกรียบกุ้งฮานามิ นมผงตราหมีแอดวานซ์เอ็กซ์เพรสจากเนสเล่ เป๊ปซี่ดนตรีเต็มที่ด้วยกันได้